มาอยู่ที่สิงคโปร์
อยู่เมืองชลมาสิงคโปร์
ตอนนี้มีคนเข้ามาดูเท่าไหร่แล้วคะ
5 คนถึงไหม5 คนเราจะเริ่มพูดนะ
อ่า
<laughs> สองคนแล้วตอนนี้
สองคน
36ครับเริ่มพูด
โอเค
สวัสดีครับ
ไม่หมายถึงว่า5ถึงจะพูด36ก็ไม่พูด
ตอนนี้ห้า2,000
อ้าว
2,000
โอเค
ตอนนี้2,300ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้า
วันนี้เราจะพูด Singlish กันนะครับ
พูดเลยนะ
Singlish
Singlish
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นแบบ
เป็น
เป็นภาษา
English ของสิงคโปร์
สิงคโปร์
ลองพูดนั้นลองพูดถ้า
เรียน
ไม่รู้ว่ามันต้องเขาต้องพูดยังไงนะเหมือนแค่เติมเขาว่าละ
พูดได้
นะนะล่ะ
แค่นี้เลยเหรอแต่หมายถึงว่าทุกอย่างก็พูดเหมือนเดิมแต่อันนี้ วอนผู้รู้
ไม่รู้
สำเนียงด้วย
วอนผู้รู้หน่อยได้ไหมครับ
เอาพี่นิวเขารู้เหรอ
เพราะเราเป็นคนมาถิ่นไหนเข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตาม
โอเค แต่เตมาครั้งแรกไหมคะที่นี่สรุป
แต่ขอเอาไปดูอีกวันหนึ่ง make sure อีกสักทีหนึ่ง
เพราะยังไม่แน่ใจว่า
ยังไม่แน่ใจว่ามาครั้งแรกแต่ว่า อ่ะตอนนี้ให้ 95% แล้วมาครั้งแรก
95
อ่า
รอ 5% เผื่อไปเจออะไรที่แบบอ้าวเคยมาแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยเรารอก่อนอีกแป๊บนึง
แล้ว 5%
แล้วพี่นิวอะคะมาครั้งแรกหรือเปล่า
นิวมาครั้งที่สามสี่แล้วมั้ง
อืม
สิงคโปร์เดินมาก็ถึงแล้ว
โอ้โหใกล้ขนาดนั้น
เดินมาจากไหนอะ
อ่ะหัดใหญ่
บ้านอยู่ไหนอะ
หัดใหญ่
เมื่อวานเป็นไงพอลงจากเครื่องแล้วมีแฟนๆมารอรับ
ใช่ครับแฟนๆชาวสิงคโปร์แล้วก็อาจจะมีชาวอื่นด้วยมารอรับ
อืม อืม
appreciate มากครับ appreciate เวอร์
พิเชษ
ไม่ใช่
อภิเชษตบุตร
แล้วเมื่อวานได้ไปเที่ยวไหนไหมได้ไปเล่นเดิน
เมื่อวานเราไปดูนี่มากายกรรม
ฮะกายกรรม
แสงแห่งดอกไม้
เคยคำแสง
กายกรรมแสงดอกไม้ที่อะไรอะ ผืนป่าของ ที่เอาจริงป่ะที่เนี่ยเหมือนเมืองแบบเมืองแห่งฝันเมืองในอุดมคติในศูนย์ในเกมสร้างขึ้นมานึกออกป่ะแล้วก็จะแบบมี
อืม
ศูนย์เล่น Harvest Moon อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วจะมีแบบเทศกาลแล้วก็ในวันเทศกาลคนก็จะเคยเล่น Harvest Moon ป่ะ
เคยเล่น
เป็นยังไง
ต้องไปจีบเฮเลน
หัวสูงมากเฮเลนชอบกินอะไรวาย
<laughs> ต้องเอาไวน์ ต้องเอาไวน์ไปให้
เฮเลนชอบกินไวน์
ต่อพี่เตเล่าต่อ
กูจีบง่ายๆกูจีบป๊อปปุริ
สาวสาวเลี้ยงไก่ป๊อปปุริ
สอนเลี้ยงไก่แล้วก็เอาดอกไม้ไปเขาก็ชอบแล้วอ่ะงั้นสอบถามความเป็นเซียน Harvest Moon
อืม
ถ้าจะจีบเอลี่ต้องเอาประมาณไหนครับ เอลี่เป็นสาวนางพยาบาลต้องเอาอะไรไปให้ครับ
ต้องเอาผักไปให้
พวกสมุนไพรสมุนไพรมันมีสีอะไรบ้างครับ
สีเขียวสีแดง
สีฟ้าด้วยได้แล้วถ้าจะจีบนี่ล่ะรัน
รันเนี่ยเป็นสาวห้าว
เอาฮาวใช่ซันทำผมยังไงครับ
ๆมัด มัดนี่เหรอ
อุ้ยฟอสฟอสถามว่าวันนี้ตีกันยังครับ
พี่ฟอร์ดน้องฟอร์ด
น้องปอง
ที่ทำไมเรารักความสงบกันจะตาย
เรา
ใจเย็นๆที่เราก่อน
ฟอสเองก็เหมือนกันนะ
เออพูดอะไรกับฟอร์ดหน่อย
อย่าไปทะเลาะอะไรกับบุ๊กเขา
เออ
อืม
ใช่ไหมเตนิว
ใช่ no fight no fight
รอเพื่อนก่อน
เออ
ไม่นะ
รอเพื่อนมา
เราอยู่กันอย่างสันติสุขนะ
เล่นชา
เนาะ
พงศิริ
เราอยู่กันเหมือนสันติสุขกับใคร
จินตลา
จินตลา
จินตลา แล้วเพลงวันนี้ที่จะลองคู่คือเพลงแตงโมนั่นเอง
ไม่ใช่
คนละเพลงละนะครับผม
นี่ทำอะไรอยู่คะ
อืม
นี่เราเซนครับผมเฮ้ยอยากพูดแล้วก็อยากแบบพูดเรื่อง
พูดละ
Harvest Moon เลยอยากกลับมาเล่นอีกเหมือนกันนะ
อืม
ต้องไปเก็บ power berry ที่ไหนบ้าง
Power Berry คืออะไรอ่ะ
ทำให้เหนื่อยยากขึ้น
หุ้ยคุณมาก
เออ
จะทำไม่ค่อยเก็บฉันก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ช้าหมดแล้ว
ต้องกิน
ถ้าเหนื่อยเขาจะเป็นยังไงสมมติละเอาทำขวานนี้แล้วเหนื่อยจะเป็นไง
แหกแหกสิ
มันจะเริ่มเวียนหัวแล้ว
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนลองชาร์จ
อ่ะโชว์หน่อย
เราทำอะไรว่าเราทำอะไรเรา
ดิว่า นี่ครับ
เออ
มาทำอะไร
เราเซ็นเนี่ย
โชว์ก่อน
แล้วตอนลงมาเป็นเสียงอาชีพ
ปากกามาปากกาป้า
เออ
เอาปากกามา
ถ้าอยากกินไข่ออนเซ็นต้องทำยังไง
ไปแช่น้ำร้อน
ต้องเอาไข่โยนลงไปในบ่อน้ำร้อนบ่อร้อนอยู่ไกลบ้านมากไหม
บ่อน้ำร้อน ไกลบ้านก็เข้าป่าไป
เรื่องอะไรตอนนี้คุยเรื่องอะไรกัน
ต้องขึ้นป่าไป
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ตอนนี้หนูคุยเรื่องอะไรกัน อยู่
Harvest Moon ครับเอาเขาเรื่องก็คือจะบอกว่า
อ๋อ อืม
สิงคโปร์ที่เนี่ยเหมือนแบบตั้งแต่มาถึงก็รู้สึกว่ามันเป็นเมืองเหมือนในอุดมคติอะแบบ
อืม
ถนนหนทางก็เส้นใหญ่ก็มีต้นไม้สูงสวยๆล้อมรอบแล้วก็แบบมีดอกไม้เฟื่องฟ้าสวยเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มันแบบเอาวันนี้มี
อืม อืม
กิจกรรมการเปิดไฟที่ต้นไม้คนก็จะเดินออกมาดูกันเพื่อแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตเหมือนในอุดมคติมากเลยอะ
อืม อืมเพราะว่าเห็นพี่เตกับพี่นิวไปนอนดูไฟกัน
น่ารัก
ก็เขาบอกให้นอน
ใช่ไหมมันเป็นที่จุดที่ว่าต้องนอน
ใช่ เขาบอกให้นอนได้
ตอนเห็นไหม
นอนดู
ไม่
เนาะ
แล้วมัน
เห็นอะไร
ซึ่งประเด็นคือเขาบอกให้นอนจองที่ใหญ่เลยพอนอนครับ
เห็นป่ะตอนนอนเห็นป่ะ
คนอื่นนอนไหม
มันเห็นเหรอวะตรงเนี้ย
มัน supposed to ยืน
มันสวยเหรอวะมันสปอยสุดพอออกมายืนดูโอ้โหสวยมากตอนนอนไม่เห็นอะไรเลยคืออ่ะเอางี้ดีกว่าใครเป็นคนบอกให้นอน
ตอนยืนสวยป่ะ เออ ไม่รู้ใคร
แต่นี่ก็ไม่เห็นใครนอนนะ
เขาแค่บอกว่าเหมือนแบบเขามาจองที่นอนเพื่อจะแบบ
จองที่
นอน
ดู
นอน
แล้วก็นอนดู
อ๋อหรือเขาหมายถึงว่ามาจองที่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเรื่องเขาเลยนอนเล่นกันรอ
อ๋อ
เราก็นึกว่าต้องนอนดูแบบมุมนี้มันใช่เหรอตั้งแต่หยิบมือถือแล้วมันไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
พอยืนดูแล้วก็คือ
แล้ว
โอ้โหสวยมาก
คิดไปไกลกว่านั้นคือนึกว่ามีพลุมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็นึกว่ามีแบบแสงสีมีจะมีโอ้โหโดรนมีอะไรก็เลยให้นอนดูบนฟ้า
เออ เออ อืม อืม
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันไปดูครั้งแรกเหมือนกัน
ไปดูครั้งแรก
แต่สวยไหม
ใช่
สวยมาก
สวยมาก
สวย
ถ่ายรูปไปเต็มเลยแต่ไม่ได้ลง
ตื่นเต้นนะเสียงเพลงมันอะ
ใช่
อืม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่มีคนเต้นนะเมื่อวาน
สิงคโปร์นะอะไรนะลองนะสิงคโปร์
แต่มีคนเต้นนะเมื่อวาน
มี
สิงคโปร์
เขามาเก็บเงินด้วยนี่ตอนหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์
รีบเซ็นให้เสร็จ
เด็ก เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เวนิวแล้ว
ใช่ก็วันนี้เรามาในลุคหนุ่มนักเรียนนอก กับ
คุณท่าน
ฮะ
ใช้พลาดใจพลาด
คุณท่าน คุณท่านเลยเหรอ
ฮะ
เฟียเหรอเมื่อกี้เฟียออกอากาศ
ใช่ค่ะ
เปียฮะ
เหรอ โอเคก็ฝากถึงแฟนๆที่เขาไปรอเราอยู่ก็ได้
เปียฮะ ฮะอะไรนะเลย
ครับผมก็
ฮะอะไรนะ
เร็วๆฝากถึงแฟนๆ
ฮะ
เอ้า
ดีๆเดี๋ยวฟอร์ดูอยู่
นี่ไงเดี๋ยวมีคนเขาไปรอเราอยู่ที่เวนูไลฟ์
ฝากถึงแฟนๆที่อยู่เวนูไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวพวกเรากำลังจะเดินทางไปแล้วครับผม
ครับผม
อีกประมาณ
ต้องไปละ
15 นาทีก็ถึงแล้วครับ
ครับนาฬิกาตาย เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา
นาน
15:43 แล้วเดี๋ยวประมาณ4 โมงน่าจะถึงนะครับเดี๋ยวต้องรีบออกละ
อืม แล้วเย็นนี้เราเจอกัน
โอเคแต่ว่าอย่าลืมนะครับจีบป๊อปปุริต้องใช้ ดอกไม้จีบเฮเลนต้องใช้
วาย
ไวน์ครับลาไปก่อนครับ
อ่าโอเค
สวัสดีครับ
ดีครับ